ภายใต้เนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ที่ครอบครัวสินไพบูลย์ผลได้ก่อร่างสร้างตัวจนเกิดฐานะอันมั่นคงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนในพื้นที่เบื้องต้น นางสุนิสา สินไพบูลย์ผล เจมวน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านแหลม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี อดีตเป็นลูกสาวพ่อกำนันมานิต เซ็ง คุณแม่ถนอม กาญจนประกิจ ในสกุลเดิมแซ่ตั้ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สมรสกับนายกวัฒนาสินไพบูลย์ผล มีบุตรด้วยกันสี่คน ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่มั่นคงทุกคน นายกวัฒนาสินไพบูลย์ผล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี ตำบลสักกระโจม บุตรชายคนโตคือนายธวัฒน์สินไพบูลย์ผล ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรี ตำบลสักกระโจม ห้า สมัย ครอบครัวเริ่มสร้างโรงสีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ ตลาดสะกระโจม รับซื้อข้าวเปลือกจากพี่น้องชาวอำเภอดอนเจดีย์และอำเภอใกล้เคียงตลอดมาจนถึงปัจจุบัน นางสุนิสาสินไพบูลย์ผล เจมวน ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีสมัยแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ด้วยคะแนน เก้าพันเก้าสิบเก้า คะแนน จากพี่น้องชาวอำเภอดอนเจดีย์ และได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี ตลอดระยะเวลาที่ได้รับการไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ดูแลทุกสุขของประชาชนในทุกด้าน เช่น ด้านการคมนาคม ด้านการศึกษา เรื่องน้ำ การของงบประมาณสนับสนุนเครื่องมือแพทย์เป็นต้น ทั้งในระดับจังหวัดและระดับท้องถิ่น ห้า ตำบลในอำเภอดอนเจดีย์ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทย ชั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์ เป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูล วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สตรีที่มีผลงานดีเด่นในการพัฒนาตนเอง ครอบครัว และสังคม สมควรยกย่องเป็นสตรีดีเด่น สาขา นักการเมืองเนื่องในวันสตรีสากล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับพระราชทานธงลูกเสือประจำรุ่น ลูกเสือชาวบ้านจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำเร็จการศึกษาอบรมและสัมมนา หลักสูตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี รุ่นที่ แปด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสี่ รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สอง ที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่สอง ที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกียรติบัตรแม่สู้ชีวิตในดวงใจลูก เนื่องในวันงานมหิดล วันแม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประกาศเกียรติคุณในการคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับการคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติ โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศึกษาดูงานต่างประเทศแล้วนำความรู้ประสบการณ์มาพัฒนาในชุมชนด้วยดี เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศอังกฤษ ประเทศฝรั่งเศส เป็นต้น ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่นางสุนิสา สินไพบูลย์ผล เจมวน มุ่งมั่น พัฒนาทุกด้าน อาทิเช่น ด้านการคมนาคม เรื่องน้ำที่เป็นหัวใจหลักของเกษตรกร สนับสนุนและส่งเสริมให้ลูกหลานในเขตพื้นที่ ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น และนำความรู้มาประกอบอาชีพเพื่อครอบครัว และพัฒนาท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี ของงบประมาณ สนับสนุนด้านการแพทย์พยาบาล นอกจากนี้ยังให้เกียรติเป็นประธานร่วมงานต่างๆ ด้วยความเต็มใจ เช่น งานอุปสมบท งานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่ เป็นต้น ดูแลทุกข์ บำรุงสุขของประชาชนทั้งห้าตำบล ในอำเภอดอนเจดีย์ โดยของงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี มาพัฒนาพื้นที่ในเขตอำเภอดอนเจดีย์และจังหวัดสุพรรณบุรีให้เจริญก้าวหน้ามาโดยตลอด และในวันนี้ได้รับเกียรติอันสูงยิ่ง ให้นางสุนิสา สินไพบูลย์ผล เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี รักประชาชน รักชุมชน ร่วมพัฒนาด้วยความจริงใจ เหมือนครอบครัวเดียวกัน สุขเราสุข ทุกข์เราพร้อมที่จะเผชิญด้วยกันตลอดไป